นี่คือนารีบูรพานะครับ นี่ ผมได้นารีบูรพามาพร้อมกับดารานพรัตน์แต่ว่า ดารานพรัตน์ยัง ต้นเล็กมาก ดารานพรัตน์เป็นบอนที่ เป็นบอนป้ายหรือว่าบอนด่างบอนด่างใช่ไหม หรือว่าบอนป้ายวะ บอนด่างแหละ ดารานพรัตน์เป็นบอน บอนด่างแหละเขามีแค่ สีแดงสีแดงอมชมพูอะแดงแดง แดงแดงแล้วก็ด่างเขาจะเป็นด่างออกขาวๆเขียวๆนิดๆแต่ส่วนใหญ่เป็นสีขาว เขาโตช้ามาก ได้มาเท่าเนี่ยได้มาพร้อมๆกัน อันนี้คือ นารีบูรพาต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่แล้ว อาจจะพร้อมผ่าด้วยซ้ำเนี่ยแต่ต้องแงะดูแต่หลักๆคือผมจะต้องเปลี่ยนดินเพราะว่า ดินเนี่ยน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเป็นส่วนผสมแต่ว่า น้ำหนักเยอะมากแล้วก็ดูสภาพดิน ค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วอะ น่าจะไม่ไหวแล้วมีเชื้อลงเชื้อราอยู่ตามดินด้วยเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะแงะดู แงะดู รากแงะดูหัวเขาถ้าผ่าได้ก็ผ่าเลย